ท่านผู้ชมคะ เราสามารถทานกระเจี๊ยบเขียวได้หลายวิธีนะคะ นำไปต้ม นำไปย่าง จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ คือการนึ่งค่ะ นำกระเจี๊ยบเขียวมานึ่ง จะทำให้เราได้คุณค่าอาหารในกระเจี๊ยบครบถ้วนเลยนะคะ ในกระเจี๊ยบจะมีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ อันนี้จะมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากเลยนะคะ ที่เป็นเยื่อเมือก เมื่อเราทานไปแล้ว เยื่อเมือกตัวนี้จะไปเคลือบในลำไส้ลดการดูดซึมน้ำตาลและคอเลสเตอรอลของเราได้นะคะ และกระเจี๊ยบยังมีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ ถ้าวิธีนึ่งอย่างนี้ นึ่งพอสุกนะคะ ไม่ต้องนึ่งนาน จะได้ลดการสูญเสียวิตามินซีด้วยนะคะ ลองทำกันดูนะคะท่านผู้ชม